หน่อยก็ได้พูดแบบนี้ออกมาสำหรับแม่หน่อยแล้วนะคะ เป็นแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งและน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็เป็นเด็กกตัญญูค่ะพี่น้องต้องบอกง่ายๆเลยว่าน้องเป็นเด็กกตัญญูนะคะ แล้วพอได้ยินแม่หน่อยพูดแบบเนี้ย สาวสีก็คิดไว้เลยค่ะว่าณวันหนึ่งนะคะ น้องต้องทำให้แม่หน่อยแน่ๆนะคะสำหรับในส่วนของว่าแม่หน่อยพูดอะไรเดี๋ยวสาวสีสิให้ฟังคลิปละกันค่ะพี่น้องฟังตามอันนี้ก็จะเป็นคลิปเสียงของแม่หน่อยนะคะที่สาวสีก็ได้นำมาในบางช่วงบางตอนนะคะ แม่ก็จะพูดในระหว่างทางที่นั่งรถไปค่ะพี่น้อง
เสียอยู่ตะวันแดง
เกิบเสียอยู่ตะวันแดงต้องไปตามเด้
ใส่อย่างนะใส่นันย่างบ่หรือว่าใส่ดาวเทียม
บ่แม่นยางตีนรถ
ยางติด
เห็นบ่รองเท้าสมัยก่อนเพิ่นเอายางมาเฮ็ด
สมัยตะกี้นั่น
เอาตีนรถน่ะมาเฮ็ดแหมอุ้ยทนยางทนเลยได้รองเท้าแบบนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อยางเกือบยางรถน่ะ
แม่นยางทนเลยแม่ แม่เกิดทันอยู่ได้อุ๋งอิ๋งนี่บ่ทันหรอกเพราะอุ๋งอิ๋งบ่เคยเห็น
โอ้ยเกือบแจ้น่ะบ่
เกือบแต่ที่เขาเอายางรถมาเฮ็ดน่ะแม่
มันเป็นหนังดำๆนะ
เออ ทนพร้อมทนแบบทนสุดๆเลยแบบนั้น หมู่บ้านหมู่บ้านอีหยังนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีบ้านแบบนี้วะตอนนี้เราก็เข้าสู่ป่านะคะ มีป่าด้วย ป่ามะขาม
แม่หน่อยก็คือเห็นบ้านจัดสรรค่ะพี่น้อง บ้านจัดสรรที่อยู่แถวแถวในเมืองนะคะ แล้วแม่หน่อยก็ได้พูดมาเรื่อยๆเนาะพอมาถึงตรงนี้ปั๊บสาวสีค่ะพี่น้องก็เอะใจเลยค่ะว่า หรือนะคะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งต่อไปนะคะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งจะทำให้แม่ จะซื้อให้แม่ พี่น้องคะแล้วอีกอย่างนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ยิ่ง on tour อยู่แต่กทม และน้องก็คือได้เช่านะคะ ห้องหรือว่าบ้านเนี้ยค่ะ ก็คือเช่าพักแต่ละคืนทุกวันบ่แน่นะคะ พี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งอาจจะซื้อบ้านแถวกรุงเทพไว้สักหนึ่งหลัง อาจจะเป็นผ่อนหรือเงินสดก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็คือ คืองานนะคะด้วยคิวงานด้วยอะไรทั้งสาวน้อยไม่ว่าจะเปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็คือคิวงานอยู่โซนภาคอีสานก็เยอะ แต่ว่าพี่น้องคะ on tour ที่กรุงเทพก็เยอะ ถ้าได้ซื้อบ้านที่กรุงเทพไว้นะคะ สาวสีก็คิดว่าสะดวกสบาย น้องก็จะไม่ได้เช่าบ้านและได้เป็นบ้านของตัวเองด้วยเนาะพี่น้อง เปลี่ยนเงินให้เป็นสินทรัพย์ และถ้าเราซื้อบ้านซื้ออะไรไว้ตอนมีเงินพี่น้อง ตอนที่เราไม่มีเงินเราก็สามารถนำตรงเนี้ยไปใช้ได้แต่ว่ามันก็เหมือนกับการที่เราซื้อของขวัญให้ตัวเองสำหรับน้องอุ๋งอิงแล้วสาวสีเชื่อว่า เรื่องต่อไปที่น้องอาจจะซื้อก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะคะ เพราะด้วยความสะดวกสบายด้วยเนาะแล้วก็ทั้งอีกอย่างค่ะน้องอุ๋งอิงค่ะพี่น้องเป็นคนขยันค่ะ และจากรายได้นะคะในช่องของพ่อเอกช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิงเองนะคะ ก็คิดว่าน่าจะผ่อนรถเสร็จก็น่าจะผ่อนบ้านได้สบายนะคะ ด้วยพลังรักจากแฟนคลับ FC ค่ะ ที่ติดตามน้องอุ๋งอิงตลอดค่ะพี่น้องสาวสีกะพอได้เห็นคลิปนี้แล้ว เสียงของแม่หน่อยได้พูดออกมาแบบนี้แล้ว เชื่อว่าลูกสาวนี่ต้องคิดอยู่ในใจแล้วล่ะ และอีกอย่างค่ะพี่น้องก็เห็นทางด้านศิลปินหมอลำหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนนะคะ ก็ได้ซื้อบ้านอยู่แถวกรุงเทพกันเยอะ เพราะว่าช่วงเนี้ยหมอลำฮอตฮิตจริง ๆ ค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นออกรายการทีวีนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น on tour ที่กรุงเทพนะคะ แฟนคลับ FC ก็คือมาให้กำลังใจเยอะ ผู้จัดก็เลยแบบมีกำลังใจที่จะทำแล้วก็พอเห็นว่าคนมาดูเยอะแล้วนะคะ ก็อยากเอาหมอลำมาลงบ่อยๆ ค่ะพี่น้อง แล้วที่นี่ค่ะพี่น้องสำหรับนะคะ การที่จะซื้อบ้านในกรุงเทพของน้องอุ๋งอิงนะคะ สาวสีก็เชื่อว่าน่าอาจจะเป็นในเรื่องต่อไปหลังจากปิดงวดรถนะคะ หรือนะคะอาจจะปิดงวดรถได้เร็วก็อาจจะซื้อบ้านในเร็วนี้ในเร็วๆวันนี้ก็ได้ค่ะนะเพราะว่าน้องอุ๋งอิงก็คือตอนนี้ก็ฮอตฮิตมาก ไม่ว่าไปที่ไหนใครก็รู้จักแฟนคลับ FC ก็คือว่า มารอน้องอุ๋งอิงนะคะแล้วก็มาชมน้องอุ๋งอิงกันเยอะจริง ๆ ค่ะพี่น้องและอย่างศิลปินนะคะที่เป็นรุ่นพี่ของน้องอุ๋งอิงแต่ละคนนะคะ ก็คือซื้อบ้านไว้ที่กรุงเทพก็อย่างมีซ้อแอนอรดี ก็ได้คำนึงถึงงานถึงอะไรด้วย ถ้าเรามีบ้านอยู่ที่นี่ก็สะดวกดีกว่าไปเช่าเนาะพี่น้องสำหรับคนที่พอมีเงินเก็บแล้วนะคะแล้วอยากให้ความสะดวกสบายกับตัวเองกับซื้อของขวัญให้เจ้าของและแม่พี่น้องก็ซื้อไปเถอะค่ะ แล้วก็น้องเต้ายองนะคะ น้องเต้ายองก็คือซื้อเงินสดเลยนะคะ บ้านที่กรุงเทพเหมือนซ้อแอนอรดีกับบอสบอยสิริชัยเลยค่ะ ก็ซื้อเงินสดไปเลยจ้าสำหรับศิลปินหมอลำของเราแล้วบอกได้คำเดียวเลยนะ ปังปังปังนะคะสำหรับช่วงนี้ก็คือคิวงานเข้ารัวๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่กระแสนะคะในโซเชียลมาแรงมากค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะพี่น้องแฟนคลับ FC ก็ต่างที่จะให้ความสนใจค่ะพี่น้องทำเรื่องสิ่งดีๆอย่างเงี้ยแฟนคลับก็สนับสนุนค่ะ แต่ถ้าเกิดประเด็นนะคะพี่น้องที่อาจจะไม่ลงรอยหรือเป็นดราม่าแฟนคลับ FC ค่ะพี่น้องก็พร้อมที่จะออกมา save นะคะ ทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงค่ะ ก็ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมแฟนคลับ FC ค่ะพี่น้องถึงได้รักเด็กคนนี้แล้วก็อยาก support เด็กคนนี้ เพราะว่าแต่ละวันนะพี่น้องสาวสีเป็นอีกผู้หนึ่งค่ะที่เราเนี่ยรอดูน้องตอนที่น้องขึ้นบนเวที และอีกอย่างหนึ่งนะสำคัญเลย และตอนที่น้องแต่งหน้าเสร็จลุคแต่ละวัน คือชุดแต่ละวันชุดเสื้อผ้าหน้าผมแต่ละวันจะเป็นแบบไหน คือเรารอเลยนะ เรารอว่าถ้าวันไหนที่น้องไม่มาอัพโพสหรือไม่มีคนถ่ายรูปให้ดูเนี่ย เราจะไปค้นหาตามเฟซคนนั้นคนนี้เลยนะพี่น้อง เพื่อที่จะดูรูปน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วจากเมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นได้เลยว่าเป็นฝีมือของพี่แองจี้นะคะ ได้ลงไว้ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็คือน่ารักนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้ว ไม่ว่าจะแต่งลุคไหนสไตล์ไหนก็น่ารักจริงๆ แล้วเราพอเราได้ไปเห็นแล้วเราก็ชื่นใจในทุกๆวันที่เราได้เห็นนะเนาะ นี่น้องก็มาไลฟ์สดให้ดูอยู่นะพี่น้อง น่ารักนะคะ เดี๋ยวรูปจากทางด้านของช่างแต่ง แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะสำหรับเมื่อวานแล้วก็เป็นช่างของคุณเกมแล้วก็คุณโดมหรือเปล่าที่มาแต่งเนี่ยเป็นคุณโดมโพสต์ออกมานะคะ พี่น้องก็คือหมอลำอินเตอร์เคยเห็นบอจ้าอันนี้ก็นางฟ้านางฟ้า และลุคนี้ก็สวยจริงๆ แล้วแต่ละวันนะเราก็จะแคปรูปน้องไว้ จริงๆเราจะบันทึกรูปน้องไว้จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้แคปไว้ได้ก๊อปไว้นะคะ ด้วยความที่น้องน่ารักนี่แหละพอแต่งหน้ามาแล้วยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่แล้ว พอเราน่ะได้ดูแต่ละวันมันเป็นความเขาเรียกว่าเสพติดหรือเปล่า คือเราต้องดูทุกวันนะสำหรับเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งในเรื่องราวต่างๆ แต่ละวันนะคะ แล้วโดยเฉพาะลุคแต่งหน้านะคะ ก็คือเราเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแต่ละวันของน้องเนี่ยช่างแต่งหน้าทำแต่งหน้าทั้งเซตหน้าเซตผมนะคะทั้งแต่งหน้าเนี่ยก็คือเข้ากับชุดที่น้องใส่จริงๆนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางด้านช่างแต่งหน้าทุกคนเลยที่มาแต่งให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะทำให้เราได้เห็นในน้องอุ๋งอิ๋งในแต่ละวันที่ดูน่ารักสดใสนะคะ และช่างแต่งหน้าแต่ละคนอย่างที่ทราบกันก็คือจะมีเอกลักษณ์ลายเซ็นเป็นของตัวเองเนาะว่าใครแต่งมาแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยนะคะ แล้วแต่ว่าสวยสวยทุกคนนะ ไม่ว่าไม่มีใครไม่สวยเลยนะสำหรับช่างแต่งหน้าที่มาแต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วเราก็นี่แหละรอดูกันต่อไปค่ะว่าคำพูดที่แม่หน่อยพูดนะคะ ในเมื่อวานนี้ น้องอุ๋งอิ๋งจะได้ทำเมื่อไหร่หรือว่านะคะจะเร็วๆนี้เราแฟนคลับ FC ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทางด้านของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่ตั้งใจทำมาหากินนะคะ และสำหรับบ้านในกรุงเทพเราก็มารอติดตามค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ แต่นะคะอันนี้ในความคิดตัวเองนะสำหรับไม่รู้ว่าแฟนคลับ FC พี่น้องคนอื่นสิคิดแบบเดียวกับสาวซีบอสาวซีว่าได้ชัวร์ สำหรับสาวสีคิดว่าได้ชัวร์ค่ะพี่น้อง เพราะว่าด้วยความขยันของน้องด้วยพลังรักจาก FC องค์รวมนะคะ ได้แน่นอนสำหรับนะคะ บ้านในกรุงเทพของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เพราะงานไม่ใช่ว่าเต็มแค่ปีนี้เต็มไปถึงปี 68 นู่นค่ะพี่น้อง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือคิวงานเยอะไปถึงปี 68 นู่นเลยนะคะ ที่เจ้าภาพมาจองและทางด้านมินิคอนเสิร์ตเหมือนกันที่ในช่วงปิดฤดูกาลค่ะพี่น้องก็ยาวไปเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลุกเมื่อคืน เดี๋ยวแปะรูปไปให้ดูแล้วกันเนาะแต่ก็อยากโชว์ในโทรศัพท์มือถือเพราะว่าเราแคปไปเยอะมากเหลือเกินแล้วเราไม่หาไม่เจอ อันนี้ค่ะ น้องอิงก็น่ารักทุกวันจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นนะคะของฝีมือของพี่แองจี้นะคะ หรือว่า Facebook ธนาวุฒิคำพงนะคะสำหรับใครที่อยากดูลุคแต่งหน้าน้องอุ๋งอิงก็สามารถไปติดตาม หรือว่าไปเพิ่มเพื่อนของทางด้านพี่แองจี้ไว้ละกันค่ะ ชื่อเฟซธนาวุฒินะคะคำผงค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องสาวสีกะมาส่งข่าวของพ่อแม่น้องอุ๋งอิงกับน้องอุ๋งอิงนะคะ ในระหว่างที่พูดคุยกันในรถ เราก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงเนาะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องตั้งใจทำแล้วก็คิดไว้ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาละกันค่ะสำหรับคลิปนี้กสิขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ